สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงหาโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชม ตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น ดับบนนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับ ดับบน ทุกหลักนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนหกสาม เลื่อนนะครับไปเป็นสองพคนะครับ สองห้าหกสามนะครับห้า เลื่อนนะครับ เป็นงวดเลื่อนนะครับแต่ว่าตัวเลขยังไม่เคลื่อนนะครับทุกท่าน อ้าวก็มาชมกันเลยฮะ ที่มาที่ไปนะครับของตัวเลขนะครับผมใช้ หลักสิบบนนะครับ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกกับหลักสิบล่างสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอาตัวเดียวนะครับดับบนทุกหลักนะครับตัวเดียวนะครับเอาตัวเดียวนะฮะ อ้าวเอาตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับดับบนทุกหลักงวดนี้นะฮะ สูตรนี้ก็ เป็นสูตร ปรับปรุงนะครับสูตรปรับปรุงสูตรใหม่นะครับจากสูตรเก่ามาปรับปรุงนะครับ ก็มาดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะครับ งวดแรกนะครับได้หกนะครับหก หกบวกหนึ่ง เห็นไหมฮะหนึ่งสามครั้งนะครับก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับเท่ากับ หกเจ็ดแปดเก้านะครับได้เก้านะครับได้เก้าเป็นตัวดับบนทุกหลักในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก ออกอะไรฮะ สามเจ็ดห้าใช่ไหมฮะสามเจ็ดห้านะครับ ดับบนทุกหลัก อ่าไม่มานะครับเห็นไหมฮะ ผ่านนะครับไม่มาเลยนะครับเก้าไม่อยู่ใน ตำแหน่งใดๆเลยนะครับก็คือดับนะฮะก็ดับเอาอยู่นะครับ ต่อไปเหมือนเดิม หลักสิบบน บวกสิบล่างสามครั้งนะครับ วันนี้ก็จะได้เจ็ดนะเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดและบวกเจ็ดนะครับเห็นไหมฮะเจ็ดบวกเจ็ดสี่ครั้งนะครับ ได้ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ สองทดไว้นะครับ แปดนี่คือตัวดับบนทุกหลักในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออกเลยครับ สอง สอง สามใช่ไหมฮะสอง สอง สาม แปดไม่มานะครับตัวดับของเรานะครับแปดไม่มานะฮะ ก็ผ่านนะครับดับบนทุกหลัก ต่อมาครับงวดต่อมาครับหาไปนะครับ หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างนะครับ สิบบนเลขสองบวกด้วยสาม สามครั้งนะครับบวกสามบวกสามบวกสามเท่ากับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้ แปดนะครับ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอาเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่งเป็นตัวดับบนทุกหลักนะครับ ดับบนทุกหลักในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก ห้า สอง สองนะครับห้า สอง สองก็ ไม่มานะครับเลขดับของเรา ก็ผ่านนะครับอ้าวดับบนทุกหลักงวดนี้ดับเก้านะครับงวดนี้ดับแปด ดับหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หลักสิบคือสองนะครับหลักหน่วยคือแปด สามครั้งนะครับก็จะได้สองบวกแปดบวกแปดและแปดนะครับ สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดใช่ไหมฮะสิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกได้หกนะครับคือตัว ดับของเราใช้หลักหน่วยนะครับดับบนทุกหลักนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออกเก้า สอง สี่ใช่ไหมฮะเก้า สอง สี่เลขดับคือเลขหกไม่มา ก็ถือว่า ผ่านนะครับสูตรนี้อืมต่อไป หาต่อไป หลักสิบบนคือเลขสองนะฮะ สิบล่างคือเลขเก้าก็จะได้สองนะครับบวกเก้า สามครั้งนะครับเก้า เก้าและเก้าเท่ากับนะครับ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบใช่ไหมฮะยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้าได้สองกับเก้านะครับวันนี้ ได้เลข เก้านะครับเป็นตัวดับบนทุกหลักในงวดถัดไปนะครับ อ่างวดต่อมาผลรางวัลออก ห้าสี่หนึ่งนะครับ ห้าสี่หนึ่งเห็นไหมฮะห้าสี่หนึ่ง ผ่านนะครับ ดับทุกหลักนะครับไม่มาเลยนะฮะดับสนิทเลยนะครับ ต่อไป หลักสิบคือเลขสี่นะครับ บวกด้วยสิบล่างคือเลขแปด สามครั้งวันนี้ก็จะได้สี่บวก แปดบวกแปดบวกแปด เท่ากับ สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปดนะครับวันนี้ได้เลขแปดนะครับเป็นตัวดับบนทุกหลักในงวดถัดไปนะครับเลขแปดนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออกนะฮะ เจ็ดเจ็ดสี่นะครับเจ็ดเจ็ดสี่อ่า ก็ผ่านนะครับแปดไม่มานะครับดับบนทุกหลัก ต่อไป อ่าหลักสิบบนก็คือเลขเจ็ดนะครับนี่บวกด้วยหก หลักสิบล่างคือเลขหก สามครั้งนะครับเจ็ด บวกหก บวกหกบวกหกนะครับ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้านะครับ อ่าทดสองไว้เอาเลขห้ามาเล่นนะครับหลักหน่วย ก็จะได้เลขห้านะครับดับบนทุกหลักในงวด ถัดไปนะฮะ งวดต่อมาสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ดนะครับสอง สอง เจ็ด ก็ ผ่านนะครับ ห้าไม่มาเลยนะครับสักตัวเลยนะครับสามตัวบนนะครับ ต่อไป เหมือนเดิมสองคือหลักสิบบนแล้วก็ศูนย์หลักสิบล่างนะครับ สองบวกกับศูนย์ สามครั้งก็จะได้สองบวกศูนย์บวกศูนย์และบวกศูนย์นะฮะ ก็เท่ากับสองนะครับทุกท่านง่ายๆเลยนะครับมีเลขอยู่ตัวเดียวนะฮะ ผลลัพธ์ก็คือดับสองนะครับในงวดถัดไปนะครับอ่า ดับสองนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก สี่ศูนย์สามนะครับ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สามก็ ผ่านนะครับสองไม่มาสักตัวเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มานะครับ ต่อไปครับ หลักสิบคือเลขศูนย์แล้วก็บวกหนุหลักสิบล่างคือเลขเก้านะครับก็จะได้ศูนย์ บวกเก้าบวกเก้าบวกเก้านะครับเท่ากับ เก้า บวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกอีกเก้าได้ยี่สิบเจ็ดทดสองไว้เอาเลขเจ็ดมาเล่นนะครับ เป็นตัวดับบนทุกหลักในงวดถัดไปนะครับคือเลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออกเก้าสามแปดนะครับเก้าสามแปด เจ็ดไม่มานะครับก็ผ่านนะครับทุกท่าน ต่อไป เลขสามนะครับคือหลักสิบบนแล้วก็บวกหลักสิบล่างสามครั้งนะครับก็จะได้สามบวกเก้า บวกเก้าบวกเก้าอีกครั้งนะฮะ สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบนะครับอ้าว เลขศูนย์นะครับวันนี้ เอาหน่วยมาเล่นก็คือดับเลขศูนย์นะครับดับบนทุกหลักของเรา งวดต่อมาผลรางวัลออกแล้วครับสี่สี่หกนะครับอ้าวสี่สี่หก ศูนย์ ไม่มาสักหลักเลยไม่มาเลยนะครับนี่ดับนะครับดับบนทุกหลักนะครับ ต่อไป งวดวันที่ สองพคสองห้าหกสามนะครับอ้าวหวยเลื่อนนะครับเรามาดูซิมันจะเลื่อนไหมนะฮะ หลักสิบคือเลขสี่นะครับแล้วก็บวกสิบล่างสามครั้งก็จะได้ สี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปดนะฮะ นะฮะเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า สอง ทดสองไว้เอาเลขห้ามาเล่นนะครับ ก็จะได้เลขห้านะครับเป็นตัวดับ ในงวด วันที่สองพคที่จะถึงนี้นะครับทุกท่าน อ่าก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ รอฟังกองสลากแล้วกันนะครับว่า จะอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆท่านบอกให้เลือกที่สองพคก็สองพคนะครับทุกท่าน อ่าก็โปรดทำความเข้าใจนะครับทุกการคำนวณเป็นเพียงแนวทางในการ เลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ